ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aonly Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม American Truck Simulator นะครับผม ตอนนี้เรามารับโหลดงานนะครับที่บริษัทเอ่อ เอช เอ็ม เอส นะครับ Service ในเอ่อ ไอดาโฮ อเมริกานะครับ เรามารับโหลดงานเป็นรถทางการเกษตรนะครับ คันนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมโหลดงานเสร็จแล้วนะครับ กำลังรอเอกสารอยู่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะวิ่งงานกันใกล้ๆนะ นี่นะครับ จาก Idaho Falls นะครับ ลงมาทางขวานะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ลงมาข้างล่าง ไปที่ โพคาเตโลนะครับ ผมระยะทาง ห้าสิบเจ็ด ไมล์นะครับ ก็ไม่ไกลมากครับผม ใกล้ๆนะครับ แต่ว่าของที่เราขนมาด้วยครับ น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ เป็นรถทางการเกษตรนะครับผม น้ำหนักประมาณ เจ็ดหมื่น ปอนด์นะ อืม เป็น cotton harvester นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็ได้เอกสารแล้วนะ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ โอเค let's go โอเค วันนี้มาวิ่งคนเดียวนะครับผม ก็หลังจากวิ่งกับเพื่อนมาหลายคลิปแล้วนะ วันนี้ก็ได้มามีโอกาสวิ่ง วิ่งรับโหลดงานคนเดียวคันเดียวนะครับ คันเดียวโดดๆเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าหางเราจะติดนะ <laughs> อ่า เดี๋ยวต้องออกไป ตรงออกไปนิดนึงแล้วค่อยหักเลี้ยวนะฮะ หางมันยาวนะ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่บริษัทค่อนข้างจะแคบนะฮะ ผมต้องเดี๋ยวเลี้ยวมาเผื่อถึงนี่เลย โอเค โอเค หลุดละ น่าจะติด โอเค ติดนิดนึง โอเค น่าจะเลี้ยวออกทางนี้ได้หรือเปล่า หรือเปล่า ไม่ออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทางนี้ออกไม่ได้ เวรกรรม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปวนอีกรอบนึง ผมก็นึกว่ามันออกได้ เห็นมันมีทางอยู่ น่าจะให้เฉพาะแค่รถยนต์ออกนะ ถ้ารถบรรทุกน่าจะต้องออกอีกช่องนึง ไม่เป็นไร เราวนใหม่ได้ ผมก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกครับ อาจจะไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่นะ รู้สึกว่ามันจะมีตรงไปข้างหน้าใช่ไหม เออ นู่นๆตรงไปทางนู้น โอเค เห็นละ ลุงรปภเขาก็ไม่บอกผมนะ หรือแกไม่อยู่ป้อม เออ แกน่าจะไม่อยู่ป้อมนะ นี่ไงไม่มีคนอยู่จริงด้วย โอเค ออกมาได้แล้วครับทุกคน โอเค ทางสะดวก โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห ให้เราไปก่อนด้วย เขาก็คงไม่อยากยุ่งกับรถใหญ่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราออกซ้ายด้านหน้านะฮะ โอเค ลง โอเค เราต้องเปิดไฟให้เร็วนะฮะ <laughs> ต้องรีบเข้าครับ ช่วงชิงจังหวะนิดนึง <laughs> นี่ครับ โอเค รถที่เราลาก ให้ดูวิวข้างนอกนะ ตรงนี้วิ่งได้ไม่เกิน หกสิบห้า ไมล์นะครับ ตรงนี้ เจ็ดสิบ ไมล์ แต่รถผมน่าจะวิ่งได้ไม่ถึงหรอก เอ๊ะ ทางซ้ายนี่คือ เอ๊ะ ทางขวานี่คืออะไร ไม่รู้มันคืออะไรนะทุกคน เหมือนเป็นโรงเรียนก็ไม่น่าจะใช่ สำนักงานหน่วยงานของรัฐก็อาจจะเป็นไปได้นะ หรือเป็นบริษัท ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริง ฝั่งขวามีจุดพักรถนะครับแต่เราไม่ต้องพักเราไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวเราต้อง น่าจะต้องออกขวานะ ทวินเฟลนะครับ เอ๊ะซ้ายมือนี่โดนตำรวจซิลแล้วเหรอ น่าจะขับเร็วนะตำรวจเรียก โอเค อีกหนึ่งไม้ครับโบคาเตโล เร็วมากเลยอะ นี่ครับเมืองเดี๋ยวจะอยู่ทางซ้ายมือนะแต่เราเราต้องออกขวา โอเคเราออกไปได้เลยฮะ รถโล่งแล้ว โอเคแล้วเราเตรียมเลี้ยวขวานะครับทางเข้าบริษัทอยู่ข้างหน้านี่เอง อาจจะต้องตีโค้งเยอะนิดนึงนะ สวัสดีครับคุณตำรวจ โอเคเรามาถึงบริษัทแล้วนะครับผม Express อู้อู้อู้ ลูกระนาดค่อนข้างจะ สูงเลยนะ เอ๊ะไม่ตรงหรอ โอเคนึกว่าไม่ตรง เคลเรียบร้อยครับทุกคน โอเคเราส่งงาน job complete แล้วนะครับผม ก็ได้เงินมา สามพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ โอเคเดี๋ยวเรา ปล่อย อ่าปล่อยงานเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะครับผมยังไงก็ ถ้าใครชื่นชอบอคลิปของผมนะครับผมชอบในการขับความกวนเวลาเล่นกับเพื่อนนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย